สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการเพิ่มยอดต่างๆบนแพลตฟอร์มโซเชียลนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในหัวข้อของ TikTok นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มียอดแชร์เพียงหลักหน่วยนะคะนำไปสู่หลักร้อยกันดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆก็เลือกโพสที่ตัวเองต้องการเข้ามาหนึ่งโพสนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่แท็บ Google ได้เลยค่ะ วันนี้เว็บไซต์ที่จะใช้เนี่ยจะเป็น เค เอ็ม Social นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลย แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์แรกได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ แต่อันนี้จะเป็นหน้าตาของผู้ที่เข้ามีมีการเข้าใช้งานมาเบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาใช้งานก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็กดแท็บสีเขียวได้เลยนะคะ จะเป็นสมัครใช้งานนั่นเองค่ะ เมื่อกดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่าน แล้วก็กดยืนยันรหัสผ่านนะคะ เพื่อนๆกรอกครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เมื่อกดเรียบร้อยก็กดแท็บสีน้ำเงินได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เช่นกันนะคะ หรือใครนะคะที่มีอ่า Gmail นะคะ สามารถล็อกอินผ่าน Gmail ได้เช่นกันนะคะทางนี้นะคะก็มีบัญชีเรียบร้อยแล้วก็จะลงชื่อเข้าใช้ปกติได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาใช้งานนะคะ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆนะคะ เลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะคะ จะมีแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ หลากหลายเลย วันนี้นะคะ เราจะใช้แพลตฟอร์ม TikTok กันนะคะ เมื่อกดเข้าหัวข้อ TikTok นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่เราเลือกนั่นเองค่ะ หมวดหมู่ที่เราใช้วันนี้นะคะ คือการเพิ่มแชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองค้นหาหัวข้อที่เราต้องการกันนะคะ อันนี้เราก็จะเจอแล้วนะคะ TikTok เพิ่มแชร์เราก็เลือกไปเลย จากนั้นเนี่ยก็มาที่ช่องบริการนะคะ บริการเนี่ยก็จะมีหลากหลายเช่นกันนะคะ ก็จะมีทั้งความแตกต่างของเรื่องเรทราคา แล้วก็เวลาด้วย อันนี้เราจะลองใช้อันนี้กันดูนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาที่ช่องลิงก์นะคะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่โพสต์ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะ เมื่อคัดลอกแล้วก็นำมาวางได้เลยนะคะ พอวางเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเลือกจำนวนกันนะคะ จากเมื่อสักครู่นะคะที่เห็นว่ามันอยู่ในที่หลักสิบเองเนาะเราจะเพิ่มให้เป็นหลักร้อยกันนะคะ ก็จะใส่ไปจำนวนเท่านี้เลย เพื่อนๆสามารถกรอกตามอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูเวลาค่าเฉลี่ยก็จะขึ้นมาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่มขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็สั่งซื้อที่แถบสีน้ำเงินได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะเป็นแถบสีเขียวขึ้นมา ก็คือเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเราแล้วนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยเพื่อนสามารถกดเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะออเดอร์ของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีการระบุเลขออเดอร์ แล้วก็ช่วงเวลาวันที่ที่เราได้ทำการสั่งซื้อนั่นนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยข้างล่างก็จะมีช่องทางการดำเนินการจะขึ้นเป็นแถบสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลย ระหว่างที่เรารอการดำเนินการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหัวข้ออื่นกันของเว็บไซต์นี้กันดีกว่าค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ คือหัวข้อเติมเงินค่ะ หัวข้อเติมเงินของเว็บไซต์นี้ค่ะมีสามช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองค่ะ รองรับทุกธนาคารเลย จากนั้นเนี่ยเพื่อสามารถกรอกยอดได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นต้องการเติมหนึ่งร้อยบาทก็กดหนึ่งร้อยแล้วก็กดแถบน้ำเงินเติมเงิน กดแถบสีน้ำเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code เด้งมาแบบนี้นะคะ หรือว่าจะกดบันทึกรูปภาพก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็กดปิดได้เลยหรือจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะคะ เพื่อนก็สามารถกรอกยอดได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะใช้คีย์ลัดข้างบนก็ได้นะ ก็จะเป็น แบบนี้เลย แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะ นี่แล้วเพื่อนก็สามารถกดเติมเงินได้เช่นกันค่ะ หรือจะใช้ ช่องทางที่สามนะคะ ช่องทางคริปโตนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้เช่นกันนะซึ่งรองรับทุกสกุลเงินเลย อันนี้แล้วแต่ที่เพื่อนนะคะจะสะดวกในการใช้งานเลยจะเห็นได้ว่ามันสามารถครอบคลุมการใช้งานทุกอย่างของเพื่อนได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นช่องทางติดต่อแอดมินค่ะติดต่อแอดมินก็จะมีการแจ้งปัญหาเข้ามาค่ะสำหรับที่เพื่อนๆนะคะที่เจอปัญหา อย่างเช่นหมวดหมู่ออเดอร์ล่าช้านะคะ ก็ให้เพื่อนนะคะเลือกออเดอร์แล้วก็แจ้งปัญหานะคะ ว่าต้องการทำอะไรเช่น ขอเร่งความเร็วนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะกรอกเลขออเดอร์ทางด้านนี้ได้เลยจากนั้นเนี่ยอาจจะพิมพ์ข้อความหรือว่า ส่งรูปภาพให้แอดมินได้รับรู้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ส่งตัวได้เลย จากนั้นเนี่ยนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะแอดไลน์ โอ เอ เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยที่ แอท เค เอ็ม social ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะกดสแกนทางด้านแถบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาที่หัวข้อแนะนำเพื่อนนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลย เมื่อคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถส่งไปให้คนอื่นนะคะ ได้เข้าใช้งานกันเพื่อนด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยถ้ามีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมี สิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเกี่ยวกับซีรีส์หนังจีนค่ะสำหรับคนที่จ่ายขั้นต่ำเข้ามาดูนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ก็ได้รับการปลดล็อกให้ชมซีรีส์จีนที่หลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษที่เพื่อนนะคะ ไม่ควรพลาดเลยเช่นกันค่ะ เรากลับมาดูออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่กันดีกว่าค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ก็ให้กลับไปที่หน้าโพสของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการฟรีสักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ เมื่อรีแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้นะคะ ยอดแชร์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะคะ ยอดแชร์ตรงนี้นะคะ จากหลักสิบตอนนี้นะคะ พุ่งเข้ามาสู่หลักร้อยแล้วนะคะ การใช้งานตรงนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ทันใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนสนใจที่จะใช้เว็บไซต์อันนี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ เข้ามาลองเยี่ยมชมเยี่ยมดู แล้วก็ทดลองใช้กันดูก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็มีเทคนิคในการยอดแชร์ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าหากวันนี้นะคะพูดผิดพลาดประการใดหรือพูดเร็วเกินไปต้องขออภัยมาที่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ